ไหมลูกอ่ะร้องเลย
ไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลง ออดเด้อ้อยกอดเอ้ยบันดง นวดอนงเดินอยู่ดงคง มารา ไอ้บ่จำงอสัญญา
ลมพัดพัดออก ลาตัดออกคูลาคูรี ดังบ้า น้องเราหาสักไอแนมใดก็บ่เห็นร้องได้ไหมลูกอ่ะร้องเลย
ไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลง ออดเด้อ้อยกอดเอ้ยบันดง นวดอนงเดินอยู่ดงคงไทย กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแท้ความหักมาลง มารา ไอ้บ่จำงอสัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยทางมามิตรี ปีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย
ลูกหนูพูดเลย บอกให้น้องเห็นที่เราบอก
โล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 
นั่น
test test สวัสดีครับ
มันโหลโหลโหลเด้มันบอกไม่ มันบอกได้หนึ่งสองสามเนี่ย ภาษาเด็กหน่อยเนาะมันก็สิโหลโหลไอ้ผู้ใหญ่บ้านบอกน้องผู้ใหญ่บ้านยังมือเศร้ามันบอกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แสงตะเวนจ้ามองเห็นกันน้ำตาหล่นไหล รักไปสุดเก่า หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเอามาเจอ ทางลูกบ้าน ต้องลอยหัวใจ ยามตะเวนแดง นาทา หาแต้มบอกลา
คนแม่ให้ใจเยอะมากครับพี่น้องคนลุกคนลุกคนลุกเลย
อันนี้ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการ
อาเฮ็ดเรื่องหมดใจได้ ยามงามนี้ก็น้ำ สายลมสนอยู่ดังตาสายลมสนอยู่ดังตาฟังอยู่สามบาทไอ้แนวหนังเสียงกระซังน้ำลมเย็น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 แน่บ่นอน้องมารอพี่ชายสุดหล่อห้ามสองเราอย่ามีเมมาคืนมาทางเมือง
นับเงินแล้วนับเงินแล้วได้ตีบหลายบอ
แต่กำลังผู้กำลังนำไผ่ครับ
กำลังนำให้ปาด
ครับ
พอดีแหละมือเอามือมาอย่างมือมันหยุดบ่
มื่นวันหยุดเป็นป่ะครับ
โอ้ คือได้เงินไปโรงเรียนหลายให้เราบัตรนอกพี่น้องบที่หลาพาดคู่กันนับให้นักเรียนยังดี คู่ก็ดีให้ดีขาดแท้คุณครูก็ได้ บ่แม่นลูกแม่นหลานก็ซ้ำลูกซ้ำหลานคุณครูดันบาสันคุณครูก็ส่ง คุณครูส่งมาหวาดหมอลำแล้วบัดนี้หมอลำก็สิได้ส่ง บักลาขึ้น ไปเรื่อยไปจะต่อ
2,700 2,700 2,800
กำลังนับเงินกันพี่น้อง ขึ้นห้าแล้วนับเงินแล้ว อันนี้เราขึ้นเต้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราขึ้นเตยค่ะ น้องเก่งมากๆค่ะวันนี้สุดยอด
วันแรก
วันแรกก็แบบ
แต่ว่าเสียดายตอนบั้งไฟไม่ได้แบ่งกันดีๆมันเลยแบบว่า
แมนแมนค่ะ
กับน้องไม่มั่นใจอ่ะน้อง
ใช่ค่ะ น้องเพิ่งร้องครั้งแรกใส่ดนตรีสดก็เลย แต่ว่าทำออกมาดีมากๆเก่งเก่งค่ะเก่ง
ดีอยู่เด้ อันนี้โตเกียวมิวสิกรุ่นพี่โตเกียวมิวสิกรุ่นน้องมาแล้ว บอกสอนน้องให้รู้เด้ออะไรมันดีบอกน้องให้รู้เด้อ add เฟซกันไป
น้องเก่งมาก
add เฟซบุ๊กกันไป
add แล้วค่ะ add แล้ว
เป็นไงครูวันนี้
ครับผม
เป็นไงมือนี่ ดีใจบ่
ดีใจครับดีใจดีใจ
ปลื้มแทนลูกศิษย์บ่
ปลื้มแทนอยู่ครับผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้เนาะผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้
บ่เจ้าเยืนก็ได้
นี่ ครับปลื้มแทนอยู่ครับแบบ เห็นความสามารถของเขาเนาะครับเขาได้ แบบแต่ที่มีตื่นเต้นแน่จังน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเขาที่ขึ้นเวทีใหญ่สินะครับ
โอ้ยครั้งแรกถือว่าดีเด้
เป็นว่าครับ
แอน
ขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ มีข่าวดีก็คือน้องจะไป เยือนกรุงเทพด้วย
แมนครับ
วันที่เท่าไหร่ครู
11 12 13ครับ
11 12 13
แมนครับ
ซีแกมก็จะไปด้วย ไปที่หมอชิดไปที่บางปะกงพี่น้อง ลงกรุงเทพเดินสายอ่อนทั่วน้ำพอดีมันตรงกับวันหยุดนะครูเนาะตรงกับวันหยุดพอดี
แม่นครับ
ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีครับพี่น้องก็เลยไปน้ำ ไปได้เมื่อนี่สั้นปะลูกขึ้นห้านสั้นปะ
อะไรคะ
ขึ้นห้านสั้นปะ
ว่าสั้นค่ะ
บ่
คือเพราะซ้อมแล้วรอบหนึ่งค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยสั้น
เพลงที่เราไม่มั่นใจก็คือเพลงบั้งไฟใช่ไหมที่มันแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าเพลงอื่นเราก็เต็มร้อยใช่ไหมลูกเก่งมากเมื่อนี้
เพลงอื่นเต็มร้อย
วันนี้ถือว่าเก่งมากเพราะว่าครั้งแรกแหม่ใช่ไหมปกติถ้าครั้งแรกนี่พ่อเนี่ยของพ่อนี่พ่อตื่นเต้นสั้นบ่เด้ลืมเนื้อบ่เด้ แต่ว่าพอบักลาบ่ลืมเนื้อเลย มืองานต่อไปใช้ลองหลายกว่านี้เด้ สามเพลงมือเนี่ยลองสองแล้วบอที่ว่าลองคนเดียวนะแต่ที่ต่อไปจะให้ลอง3-4เพลงเลยเด้อเตรียมตัวไว้ ขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลงมือนี้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเบิ่งแบบหลายเลยออนไลน์นะครับผมให้กำลังใจน้องซีแกม เอิ้นเบิ่นบ่ยากหรอกเพียงแต่ว่าบางคนเอิ้นซีเกม เอาไปมากกันได้เดี๋ยวจะซื้อเกมได้พี่น้องจังหน่อยนี่ เมื่อแรกนั่นรับบ่เนาะมาสิเบิ่งอย่างหลังจากของบ่เนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาฝากความน่ารักพี่น้อง มือนี้ได้ที่เท่าบาท
3,500ค่ะ
3,500 ปาด คือได้หลายแท้ ได้ที่3,500พอนะ ปาด เลี้ยงหน้าไปเด้อ <laughs> วันนี้ได้ทิป3,500ถือว่าเยอะมากนะคือแป๊บเดียวเอง เอาตั้งใจเอาลูกเก่งมาก